ในขณะที่ฟานซุยหวนดิ้นรนต่อไปเรื่อยๆ ดิ้นรนต่อไปเรื่อยๆ ในขณะนั้นเองกรงก็ยังหดตัวต่อไป หดตัวต่อไป จนในที่สุดกรงก็ได้มัดฟานซุยหวนไว้อย่างแน่นหนา จนเขาไม่สามารถขยับไปไหนได้ และในที่สุด ทั้งชุดเกราะและหน้ากากที่ฟานซุยหวนใส่อยู่ พวกมันได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ในตอนนั้นเองใบหน้าที่แท้จริงของเขาก็ได้เผยกับทุกคนได้เห็น เอออ๋อ นั่น นั่นมัน อุ๊บ <laughs> นี่เขาขี้เรกว่าข้าอีกหรือเนี่ย อี ดูหน้าตาของเขาตอนนี้สิ ใบหน้าของฟานซุยหวนได้เสียโฉมและพังทลายไปเป็นอย่างมาก และเพราะแบบนั้นเขาจึงต้องใส่หน้ากาก เพราะบิดบังใบหน้าที่น่ากลัวแบบนี้อยู่สินะ เมื่อเวลาสามร้อยปีก่อน ในตอนนั้นฟานซุยหวนได้เคยก่อกรรมทำเข็ญไว้เป็นอย่างมาก ไม่แปลกใจหรอกที่เขาได้โดนทุบตีและโดนทำร้ายจนใบหน้าของเขาเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ หลังจากที่เขาได้รับบาดแผลเช่นนี้ มันจึงทำให้เขาเลือกเส้นทางที่ต่างออกไปจากตีเทียนเต้าสินะ มันช่างเป็นเรื่องน่าขันสำหรับทุกคน ที่ได้เห็นสารรูปอันน่าสมเพชของผู้ชายคนนี้ณเวลานี้ ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มจนจบ เจ้าน่ะได้ประเมินตัวเองเอาไว้สูงเกินไป ไอ้เจ้าตาข่ายที่มันมัดข้าอย่างแน่นหนานี่ ไม่เพียงแต่มันมัดร่างกายของข้าเพียงเท่านั้น แต่มันยังระงับฐานการบ่มเพาะของข้าเอาไว้อีกด้วย ข้าได้พยายามอยู่หลายครั้ง ในการใช้พลังปราณของข้าในการที่จะออกจากกรงนี้ แต่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว ข้าต้องอาศัยความแข็งแกร่งของร่างกายเพียงอย่างเดียวเพื่อออกจากกรงนี้ให้ได้ แต่ว่ายิ่งคิดแบบนั้นมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว บ้าเอ้ย นี่มันคือความผิดพลาด สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันอยู่นอกเหนือระบบการควบคุมของข้า ท่าน ท่านผู้อาวุโส ท่านต้องการอะไรกันแน่ ใครที่เป็นผู้บงการเบื้องหลังเหตุการณ์กวาดล้างหมู่บ้านยูหลง นี่มันอะไรกัน ข้าแทบจะไม่อยากจะเชื่อเลย ปีศาจเฒ่าที่ทรงพลังและขึ้นชื่อเรื่องความชั่วร้ายในยุทธภพแห่งนี้ ใช้พลังของเขาฆ่าอัศวินดำ และทำให้คนจากพระราชวังไม่พอใจ นี่เขาทำเรื่องแค่นี้เพื่อศิษย์ทรยศเพียงคนเดียวอย่างนั้นหรือ อืม ข้าน่ะยังมีเวลาเหลืออยู่อีกมาก เจ้าน่ะไม่ต้องรีบตอบข้าก็ได้ <laughs> <laughs> เวลาอย่างนั้นเหรอ สิบห้าปี ข้าคิดว่าท่านมีเวลาเหลืออยู่ได้เพียงแค่สิบห้าปีเพียงเท่านั้น เมื่อถึงตอนนั้นก็คงจะไม่มีใครจำท่านได้แล้วล่ะ <laughs>
เจ้าหัวเราะอะไรของเจ้า ไอ้เจ้าหน้าผี ข้านี่ไง ข้านี่แหละ ข้าน่ะจำท่านอาจารย์ได้เสมอเลยเว้ย ว้าวว้าวว้าวศิษย์พี่หญิงตัวเล็กช่างเท่จริงๆ
หลังจากที่ฟานซุยเหวินได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้หันไปมองที่ศิษย์ตัวเล็กที่สุดของจินถิงซาน แต่ว่าเขาถึงกับพูดอะไรไม่ออก ท่านผู้อาวุโส ท่านฆ่าข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ อัศวินดำทุกคนที่เดินทางมาในที่แห่งนี้ ทุกคนล้วนเตรียมตัวเตรียมใจที่จะตายกันมาทั้งหมดแล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะสังหารพวกเราทั้งหมดไป แต่ถึงแบบนั้นท่านก็ไม่ได้อะไรจากพวกเราไปอยู่ดี ช่างดื้อด้านดื้อรั้นซะจริงๆ ไอ้เจ้าหมอนี่มันใช้เวลากว่าสามร้อยปีเข้าไปอยู่ในกลุ่มอัศวินดำแบบนี้ มันเป็นเวลานานมากพอที่จะทำให้เขาปิดปากเงียบเรื่องทุกอย่าง และทำให้เขาไม่ยอมขายความลับเรื่องทุกอย่างได้ คนอย่างฟานซุยหวนนั้น มันไม่กลัวแม้ว่าจะถูกขู่เข็นด้วยความตายก็ตาม ช่างมันเถอะ ข้าไม่เห็นจะต้องรีบร้อนอะไร ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกยุทธภพแห่งนี้ พวกเขาจะคิดว่าข้านั้นคงมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้อย่างมากก็แค่สิบปีเพียงเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาลองดูกัน
ท่านอาจารย์ พื้นที่ด้านนอกตอนนี้ศิษย์พี่รุ่ยมู่เซิงกำลังต่อสู้ดุเดือดเลยนะเจ้าคะ
ย่า ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก เขา เขาเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ เฮ้ย ช้าเกินไป เอ๋ เลิงลั่ว เจ้านะ ไม่เพียงแต่จะประเมินพลังของตัวเองสูงเกินไปเพียงเท่านั้น เจ้ายังประเมินพลังของพวกเราศาลาจินติงซานแห่งนี้น้อยเกินไปอีกด้วย ไม่ ไม่ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ผู้ฝึกยุทธที่เพิ่งเลื่อนขั้นเข้าสู่ขั้นยวนสนเจีย แถมยังมีร่างโลกุตรกายเพียงแค่ดอกบัวกลีบเดียวเพียงเท่านั้น เขาจะสามารถเอาชนะผู้ที่อยู่ในขั้นยวนสนเจียและมีร่างโลกุตรกายดอกบัวสองกลีบและสามกลีบได้อย่างไรกัน รุ่ยมู่เซิง เจ้าจะใช้สุดยอดเคล็ดวิชาเมื่อไรถ้าหากว่าเจ้าไม่ใช้ตอนนี้ พลังที่แข็งแกร่งที่สุดมักจะถูกเรียกว่าเคล็ดวิชาขั้นสุดยอด เคล็ดวิชาขั้นสุดยอดมักจะเป็นเคล็ดวิชาที่กินพลังลมปราณของผู้ใช้จนแทบจะหมดหายไป ดังนั้น นี่เป็นเหมือนกับไม้ตายที่ไม่สามารถใช้ได้อย่างประมาทหลายๆครั้ง แต่ถึงแบบนั้นรุ่ยมู่เซิงคนนี้กลับดูเหมือนกับเครื่องจักรที่มีพลังลมปราณอยู่ในตัวอย่างไม่จำกัด เขาไม่ได้แสดงความเหนื่อยล้าหรือชะลอตัวในการต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียว เคล็ดวิชา ยุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ ย่า แย่แล้ว รีบถอยเร็วเข้า ไม่ไม่ทันแล้ว <coughs> ฮะ นี่พวกเราได้พ่ายแพ้เขาอย่างหมดรูป ไอ้รุ่ยมู่เซิงคนนี้ เขาไม่ได้ใช้ทั้งแผนการรับมือหรือว่าแผนการลอบโจมตีใดๆทั้งสิ้น เขาสามารถเอาชนะพวกเราทั้งสองคนได้อย่างใสสะอาด ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะของท่านอาจารย์นะขอรับ ศิษย์ดีใจจริงๆที่ไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวัง นี่อยู่จงและต้วนชานจงได้พ่ายแพ้เขาอย่างหมดรูปเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกแค่หนึ่งคน ข้าคนนี้ช่างไร้ประโยชน์ซะจริงๆ ข้าคนนี้ก็ช่างเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ซะจริงๆขอรับ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเองไร้ประโยชน์หรอกนะ พวกเจ้าน่ะได้พ่ายแพ้ให้กับท่านอาจารย์ ชายผู้ที่แข็งแกร่งในโลกยุทธภพแห่งนี้ พวกเจ้าน่ะควรจะดีใจ พวกเจ้าจะได้คุยโม้โอ้อวดเรื่องนี้ไปอีกนานแสนนานเลยนะ เอ๊ะ ทำไมศิษย์น้องถึงได้พูดแบบนั้นกันล่ะ ข้าไม่ใช่คนที่สามารถเอาชนะเจ้าพวกนั้นได้หรอกเหรอ <laughs> ศิษย์พี่สาม ศิษย์พี่ควรจะขอบคุณท่านอาจารย์ที่มอบหอกราชันนั้นให้ศิษย์พี่นะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้มันทำให้พลังร่างโลกุตรกายของศิษย์พี่มันผลิใบได้เลยนะ ฮ่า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 เจ้าพูดถูกต้องแล้วล่ะศิษย์น้องหญิง เพราะเคล็ดวิชาสุดยอดยุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาจารย์เป็นคนสอนให้ข้า เมื่อรวมเข้ากับความแข็งแกร่งของหอกราชัน ถ้าหากข้าไม่มีทั้งสองอย่างนี้ข้าก็คงจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาทั้งสองคนได้ง่ายๆแบบนี้หรอก อุ๊ พวกเราได้พ่ายแพ้อย่างหมดรูป ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งสิ้น แต่ว่า นั่นมันคืออะไรกัน ตอนนี้หัวหน้าของพวกเราได้ถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะอะไรกัน ชายผู้ที่มีพลังสุดยอดอย่างพลังโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ ทำไมเขาถึงไม่สามารถโต้ตอบอะไรกลับไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวกันล่ะ ขนาดพวกเราสองคนที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวสองกีบและสามกีบ พวกเราก็สามารถต่อสู้กับศัตรูได้อย่างดุเดือด และจนพวกเราพ่ายแพ้ไปในที่สุด นั่นมันเกิดเรื่องบ้าอะไรกัน ด้วยวรยุทธ์ของท่านหัวหน้าของพวกเรา เขาควรที่จะต่อสู้กับจอมมารจีเทียนเต้าได้อย่างสูสีเป็นเวลากว่าสามวันสามคืนเป็นอย่างต่ำที่ถึงจะรู้ผล แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้าจริงๆ พวกเราไม่ควรที่จะใจจดใจจ่อต่อสู้กับรุ่ยมู่เซิงถึงขนาดนี้ นี่พวกเราไม่ได้สังเกตการเคลื่อนไหวของจินติงซานทั้งหมดเลยหรือเนี่ย รุ่ยมู่เซิง ไปผนึกพลังยุทธของไอ้เจ้าพวกนั้นซะ ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ
ท่านผู้อาวุโส ให้ข้าได้เป็นคนจัดการเรื่องนี้เองเถอะขอรับ ตัวข้านั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง ตัวข้าได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังลมปราณ จุดพลังลมปราณ จุดตันเถียน และเส้นพลังลมปราณทั้งแปดมาเป็นอย่างดี วิธีการที่จะปิดพลังยุทธจากเส้นลมปราณทั้งแปดนั้นได้ มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะขอรับ วิธีทั่วไปอาจใช้ไม่ได้ผลกับผู้ที่มีไหวพริบที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจีย เพียงแค่การเดินลมปราณจากจุดตันเถียนเพียงเท่านั้น บางทีพวกเขาก็อาจจะสามารถคลายผนึกพลังยุทธได้แล้วขอรับ
มันก็จริงของเจ้า สำนักบริสุทธิ์มักจะศึกษาเทคนิคการผนึกพลังลมปราณเอาไว้ นี่ถือเป็นจุดแข็งเฉพาะตัวของคนพวกนั้น
ข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้แหละขอรับ ตุ๊บ แอก โอ้ย
นี่เจ้าเป็นบ้าอะไรกัน สำนักบริสุทธิ์คือสำนักที่ยึดถือในเส้นทางคุณธรรมแบบนั้น แล้วทำไมถึงมีคนทรยศเช่นเจ้าได้
หุบปากของพวกเจ้าไปซะ ไอ้เจ้าพวกขี้แพ้
หลังจากที่ฟางสงพูดจบ เขาได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว โดยใช้กระบวนท่าผนึกในตำนาน ซึ่งท่านี้ใครๆต่างก็เคยใช้กันตอนเด็กๆ ทุกคนคอยดูว่ามันคือท่าอะไรนะขอรับ
<laughs> เอาไปซะ ท่าผนึกในตำนาน อาจารย์
โอ้ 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 อึก ความบริสุทธิ์ของข้า ความความบริสุทธิ์ของข้าเหมือนกัน นี่ นี่ข้าต้องเสียความบริสุทธิ์กับไอ้เจ้าอัปลักษณ์นี่โรดเนี่ย
เลิกพูดมากสักที ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮ่า ตอนนี้ฉันได้ปิดผนึกเส้นลมปราณและพลังตบะของพวกมันทั้งหมดแล้ว รับรองได้เลย ไม่มีใครสามารถที่จะปลดผนึกมันได้นอกจากข้าอีกแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าทำไมข้ารู้สึกว่า มันมีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งจังเลยวะ
ฟางสงเขาเป็นผู้ที่มีพลังยุทธอยู่ในขั้นเสริมถึงเพียงเท่านั้น เขาคงจะต้องใช้พลังลมปราณเกือบทั้งหมดในการผนึกพลังวรยุทธ์ของผู้ฝึกยุทธในขั้นหยวนเสินเจีย มันต้องเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเขามากแน่ๆ ดูสิ ตอนนี้เหงื่อของเขาไหลโชกเป็นทางเลยนะเนี่ย พวกเจ้าจับตาดูเจ้าพวกนี้ให้ดีซะ
ได้เลยขอรับ
หลังจากพูดจบ ลู่โจก็ได้เดินเข้าไปในห้องโถงเพื่อที่จะไปนั่งบนบัลลังก์ของเขาเหมือนเดิม เย่เทียนซิน เมื่อลู่โจเรียกชื่อของนางออกมา เย่เทียนซินก็ได้ลุกออกจากเก้าอี้ ก่อนที่จะคุกเข่าลงด้วยอาการสั่นสะท้าน ฮึ